สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำมะม่วงปลากรอบว่าซ่านพี่น้องจ๋าปลากรอบกะกรอบแล้วก็ถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินกับกรอบกระทอดเอาหอมนำพี่น้องจ๋าบักม่วงกับกรอบกรอบเนาะจ้ะ อ่าน้ำเชื่อมที่ใส่กับแซ่บหวานนัวใส่กันเนาะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มาๆจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆ มะม่วงปลากรอบว่าซ่านพี่น้องจ๋า แซ่บหลายยายนางซีมลองซีมเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง รสมันก็กลมกล่อมเข้ากันบักถั่วดินก็คั่วเองพู้น นั่นพี่น้องจ๋า อืม อืม มันกรอบเข้ากันดีมากพี่น้องเอ้ย อืม แต่ว่าเสียดายกุ้งเพิ่นไปได้กุ้งฝอยมาเนาะพี่น้องจ๋า มันก็ บ่เข้ากันปานใดเนาะจ้ะ อืม อืม มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศจ้ะ อืม อืม คิดอยากกินเห็นเขากินพี่น้องจ๋า ก็เลยว่าเอ๊ะสิประยุกต์แบบใดเนาะสิเฮ็ดจั่งใดเนาะสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะจ้ะ อืม อืม เต็มจานจูนพูนว่าซั่น อืม ซดฮอดน้ำเชื่อมพี่น้องเอ้ย <laughs> จักพอปานใด อืม ความเปรี้ยวมันก็แทบบ่มีเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่ามัน มีความมันเข้ากันนะจ๊ะ อืม อืม ซดน้ำเชื่อมว่าซั่น <laughs> ถั่วดินกับขัวเองมันก็หอมหอมเนาะพี่น้อง อืม เริ่มเผ็ดเลยพี่น้องจ้าเพราะว่ายายนางใส่พริกป่นอย่างหลาย ก้มหน้าก้มตาบ่ ก้มหน้าก้มตากินบ่เว้าบ่ปาก พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินยำมะม่วงปลากรอบก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เด้อจ้าเพื่อที่เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ